คันนี้ Nissan Navara นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ตัว ดี สี่สิบ นะครับ เป็นรถรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ ประตู สี่ ประตูนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เกียร์ออโต้ห้า speed นะครับ นี่ รถสวยนะครับ สีขาว รถสีขาวสวยนะครับ สีสวยรอบคันเลยนะครับ คันนี้ นี่ครับให้ดูภายใน นี่ครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับ นี่ใส่พวงมาลัยแต่งนิดหน่อยนะครับ นี่เกียร์ออโต้ครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายเลย ใครหาอยู่นี่ไม่ผิดหวังคันนี้ รถใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ โอเคครับ นี่ครับห้องเครื่องสวยๆนะครับ คันนี้เดินท่อสแตนเลสนะครับ ทั้งเส้นเลย นี่ครับเดี๋ยวให้ดู เดินท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับ นี่ครับ นี่ เดินท่อสแตนเลสมายันนี่เลยนะครับ คอเทอร์โบเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแชสซีนะครับแชสซีแห้งๆสวยๆนะครับ ดู ดูครับ สวยหมด โอเคครับ ได้สี่ประตูนะครับ คันนี้ไม่แพงนะครับ โอเคครับ ใครสนใจโทรมาได้เลย